สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะกับฟุตบอลยูโร 2024 นะครับ จบไปแล้วเมื่อวานนี้ 3 คู่นะครับ ก็ตั้งแต่รอบ 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่ม 5 ทุ่ม แล้วก็ตี 2นะครับ เราจะมาไล่เรียงกันทีละคู่นะวันนี้มีทั้งหลังเกมแล้วก็ก่อนเกมนะครับ คือจะบอกว่า เมื่อตอน 2 ทุ่ม นะครับ ก็จะมีสเปนพบไม่ใช่ดิ ฮังการีนะครับฮังการีพบกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็อย่างที่หนูบอกไปนะฮะ หนูมั่นใจว่าน่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์ทั้งที่ในใจเนี่ยอยากจะให้ฮังการีชนะนะฮะเมื่อวานไปฟันธงไปแล้วนะฮะเป็นไลฟ์สดนะครับลองไปดู นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะฮะขอฝากตรงนี้นึงนะครับ พุทธศาสนิกชนนะฮะท่านใดนะครับที่เป็น ชาวพุทธนะครับและยังท่องบทกรวดน้ำไม่ได้นะครับ แนะนำว่าเมื่อวานนี้หนูเพิ่งปล่อยนะฮะซิงเกิลไปหลายคนก็คิดว่าหนูไปบวชนะฮะหลายๆนักข่าวหลายๆที่ ก็เอาไปเขาเรียกอะไรเอาไปตีพิมพ์ว่า โก๊ะตี๋ลาอุปสมบทแบบเงียบๆแบบเรียบง่ายซึ่งไม่ใช่นะครับ นะฮะ ก็ เป็นการบวชเพื่อ MV นี่นะฮะ skinhead ตอนนี้ผมยาวแล้วนะครับ นะก็เป็น MV จะเล่าให้ฟังก่อนว่าเจตนาของหนูในการที่ ทำเพลงนี้ออกมานะครับณปัจจุบันเราก็ทราบดีว่าศาสนาพุทธนะครับ มีคนเอาความศรัทธาของคนเอาความเชื่อของคนนะครับมาผู้ยี่ผู้ยำแล้วก็ทำให้ศาสนาพุทธเนี่ย ดูแย่ในสายตา ชาวโลกหรือในสายตาของชาวพุทธศาสนิกชน นะครับหนูอยากจะบอกว่า ศาสนาพุทธนะครับไม่เคยเสื่อมครับ แต่คนที่นำมาเผยแพร่ นะครับหรือว่าทนุบำรุงรักษา นะครับ พระคัมภีร์หรือว่าพระไตรปิฎกเนี่ย คือมันเสื่อมลง ทุกวันทุกวันนะครับศาสนาพุทธ 2,000 กว่าปีไม่เคยเสื่อม เพราะฉะนั้นเจตนารมณ์ของหนูในการทำเพลงนี้ออกมานะครับหนูเป็นเด็กวัด นะครับ แล้วก็หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ย หนูอยากให้น้องๆหนูๆนะครับ ลูกหลานใครก็แล้วแต่ที่ไปทำบุญกับคุณปู่คุณย่านะครับคุณตาคุณยาย สมัยนี้ในแอปพลิเคชันต่อเนี่ยคือเขามี เด็กเล่นเยอะนะครับหนูก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้เด็กๆนะครับนำเพลงโก๊ะตี๋ไปร้องหลังจากที่ถวายภัตตาหารพระแล้วนะฮะถวายสังฆทานพระแล้วนะครับ ชื่อเพลงว่ายะถานะครับ ก็เจตนารมณ์ของหนูก็คืออยากจะให้ น้องๆทุกคนนะครับร้องเพลงนี้แล้วก็เอาไปร้องหลังจากที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับ ถวายพระถวายข้าวพระสังฆทานพระนะครับพอถวายเสร็จก็ท่องเป็นบทกรวดน้ำนะครับแต่เอามาใส่ทำนองนะฮะอยากให้ทุกคนลองไปฟังดูแล้วก็ เราก็คอมเมนต์ได้นะครับติชมได้นะฮะ แต่ย้ำอีกครั้งว่าเจตนารมณ์ของหนูคือ ลองไปดูก่อนแล้วกันนะฮะมันมี MV ก็น่ารักน่ารักดี MV ก็เล่นกับภรรยานี่แหละ <laughs> แล้วก็เล่นกับคุณแม่ นะครับแล้วก็น้องๆที่กำกับการแสดงโดย น้องที่เป็นฝาแฝดนะครับที่หนูรู้จักมาเกือบ20 ปีนะครับ เขาเคยเป็นผู้ช่วยผู้กำกับนะฮะผู้ช่วยหนึ่งอะไรเงี้ยทำละครในประเทศไทยหลายเรื่อง นะครับ รวมถึงภาพยนตร์โฆษณาอะไรก็แล้วแต่วันนี้ก็เลยเปิดโอกาสให้เขากำกับ นะฮะก็อยากให้ทุกคนลองไปติชมนะฮะไปคอมเมนต์กันหน่อยว่ารู้สึกยังไงกับ สิ่งที่หนูทำออกมานะครับ ลองดูแล้วกันครับหนูว่าหนูเจตนาดีนะครับส่วนจะมีดราม่าหรือเปล่า ก็แล้วแต่คือณปัจจุบันน่ะมันหลีกเลี่ยงดราม่าไม่ได้หรอกครับแต่หนูว่าหนูคิดดีแล้วนะครับ หลายรอบคิดแล้วคิดอีกนะฮะ คิดหลายชั้น จนกลั่นกรองมาเป็นผลงานเพลงชื่อเพลงว่ายะถานะฮะฝากทุกคนไปกดติดตามด้วยนะครับฝากทุกคนไปกดดูด้วยแล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้หนูด้วยนะครับอ่ะมาถึงฟุตบอลยูโร 2024 นะฮะนี่นึกขึ้นได้เนี่ย <laughs> เพิ่งตื่นนะครับเพิ่งอาบน้ำออกจากห้องน้ำมา อ่ะมาเข้าสู่โหมดฟุตบอลแบบจริงจังนะครับเมื่อวานนี้มีฮังการีนะครับพบกับสวิตเซอร์แลนด์นะฮะช่วง 2 ทุ่มหนูบอกแล้วว่าถึงแม้ว่าหนูจะเชียร์โดมินิกโซบอสไลทีมชาติฮังการีแต่ว่าต้องยอมรับว่าสถิติที่ฮังการีกับสวิตเซอร์แลนด์เจอกันมาเนี่ย ก็ค่อนข้างคมนะฮะสวิตเซอร์แลนด์ค่อนข้างคมนะฮะสวิตเซอร์แลนด์ ตัวอาจจะไม่ได้ดังอะไรมากมายมีนะครับมีตัวผู้เล่นที่เล่นอยู่ในลีกใหญ่ของยุโรปก็มีแต่เพียงแต่ว่าฟุตบอลการเล่นของสวิตเซอร์แลนด์น่ะเป็นบอลแบบ ทีมเวิร์กนะฮะแล้วไว ให้บอล กระฉับกระเฉงไล่บอลอะไรเงี้ย จนฮังการีก็ต้านไม่ไหวนะครับ เป็นกลุ่ม A นะครับก็ ฮังการีกับสวิตเซอร์แลนด์ตอนนี้กลุ่ม A ก็จะมีฮังการีนะครับมี3แต้มนะฮะเยอรมนีก็มี3แต้มเหมือนกัน มาถึงกลุ่ม B นะครับสเปนพบกับโครแอตหรือโครเอเชีย จริงๆผมมองว่าเกมเนี้ยไม่น่าจะง่ายเพราะว่าดูเหมือนเริ่มเกมมานะ ดูเหมือนเริ่มเกมมาเนี่ยมันก็อึดอัด บอกว่า จะยิงกันน้อยหรือเปล่าวะโครเอเชียเป็นบอลที่เหนียวแน่นนะฮะแต่ ด้วยความผิดพลาดนะฮะบางจุดบางตำแหน่งเล็กๆน้อยๆทำให้ เสียการครองบอลแล้วก็ทำให้เสียประตูนะครับบทประตูจะมาง่ายๆเลยปุ้ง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 โมราต้า นะครับแล้วก็อีกลูกนึงโอ้โหล็อกหลบ นะฮะลูก้าโมดิกแล้วก็ยิงเข้าไป สุดท้ายนะครับ ลูกที่3ก็เป็น ยาเมานะครับแอสซิสต์มาก็สร้างสถิติกันต่อไปนะครับสำหรับเด็กที่ชื่อยาเมานะครับลามินยาเมา ส่วน คู่ดึกนะครับ คือคู่นี้จะเรียกว่าเป็น group of death ไกลๆก็ได้นะครับหนูบอกเลยเพราะว่าโครเอเชียนะครับโชคดีของโครเอเชียตรงที่ว่า แพ้สเปนก็จริงแต่นัดต่อไปเขาเจอกับแอลเบเนีย นะครับแอลเบเนียเนี่ยเมื่อวานนี้ก็แพ้อิตาลีไป 2-1 เปิดมายังไม่ถึง30วินาทีโป๊ะแอลเบเนียขึ้นนำคุณพระช่วยช็อก เกิดอาการสี่แต้มสองกาหลุมกลางนะฮะอะไรเหรอช็อก ถ้าไม่แก่พอนี่พูดไม่ได้นะมุกเนี้ย <laughs> ก็ หลังจากนั้นอิตาลีก็ค่อยๆเร่งเครื่องเร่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 งแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน นะครับกลับมานำได้ 2-1 ตามฟอร์ม แต่สังเกตไหมครับว่าฟุตบอลอิตาลีเนี่ย พอได้ <laughs> คนเชียร์จะท้อๆหน่อยนะฮะ คนเชียร์จะท้อๆหน่อยเพราะว่า มึงนำ 2-1 ไม่เอาอะไรเลยไม่เอาสามารถปิดทีวีได้ตอนนั้นเลยนะฮะต่อบอลกันไปต่อบอลกันมาต่อแตะต่อแตะต่อแตะ พอเสียบอลไล่บอลพอได้บอลครองบอลปุ๊บต่อบอลกันไปต่อบอลกันมาต่อ แล้วก็ได้ผลการแข่งขันอย่างที่ตัวเองต้องการนะฮะอิตาลีก็ชนะไป 2-1 ครั้งหน้านะฮะจะเป็นบิ๊กแมตช์อีก นะฮะ ครั้งต่อไปที่อิตาลีจะลงทำศึกกับสเปนนะครับ จะเป็นบิ๊กแมตช์นะครับแล้วก็โครเอเชีย จะพบกับอัลเบเนียนะครับ หนูว่าคู่นี้ อย่างที่บอกอะอัลเบเนียน่าจะเป็นทีมแจกแต้มแต่เพียงแต่ว่า คือสังเกตได้ว่าอิตาลีกับเนเธอร์แลนด์ หรือเยอรมนีเนี่ย ทีมใหญ่ๆ ถ้าเขายิงได้เขายิงยิงเพิ่มได้เขาเอาอีก แต่พอเป็นอิตาลีเนี่ยหนูบอกตรงนะว่าบอลแบบเขาเหมือนแบบเล่นเป็นบอลทัวร์นาเมนต์อ่ะเห็นไหมสังเกตพอ 2-1 ปุ๊บเขาค่อยเปลี่ยนตัวจริงออก เอาผลการแข่งขันแน่นอน ไม่ต้องเร่ง ตราบใดที่บอลยังอยู่กับเรามันทำประตูเราไม่ได้แน่นอนต่อบอลกันไปต่อบอลกันมาเตาะแตะเตาะแตะ แต่ก็มีนะอัลเบเนียหลายครั้งที่เกือบจะตีเสมอได้แต่ก็ทำไม่ได้นะครับสุดท้ายกลุ่มนี้ก็ที่1น่าจะเป็นสเปนนะครับ ที่2ก็เป็นอิตาลีนะฮะที่3น่าจะเป็นอัลเบเนียมั้งเพราะโดนยิงน้อยกว่านะฮะโครเอเชียที่4เดี๋ยวนัดต่อไปนะครับสเปนจะพบอิตาลี นะครับ โครเอเชียพบกับอัลเบเนีย อ่ะ มาถึงคืนนี้กันบ้างนะฮะค่ำคืนที่ทุกคนรอยคอและรอคอยนะครับ หนูเชื่อว่าทีมที่จะลงเล่นในตี 2ในเวลาบ้านเราวันนี้นะฮะเป็น ขวัญใจของใครหลายๆคนนั่นคืออังกฤษนะครับแต่เราจะไล่เรียงกันไปตั้งแต่หัวค่ำนะครับ หัวค่ำ2 ทุ่มนะครับจะมีโปแลนด์กับเนเธอร์แลนด์ นะครับโปแลนด์ก็จะ มีการนำทีมของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ไม่รู้ว่า หายเจ็บกลับมาทันหรือยังน่าจะได้ลงหรือเปล่านะฮะต้องมาดู แต่ด้วยตามสถิตินะฮะคู่นี้เนเธอร์แลนด์กับโปแลนด์นะครับวัวเคยค้าม้าเคยขี่สถิติเคยเจอกันมาก็ เนเธอร์แลนด์ค่อนข้างจะดีกว่าพอสมควรนะฮะอาจจะชนะไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่ก็ชนะมาโดยตลอด นะครับ เนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์นะฮะก็แน่นอนนะครับหนูต้องเชียร์เนเธอร์แลนด์เพราะว่าประกอบไปด้วย นะครับ บิ๊กเวิร์ดเวอร์จิลฟันไดนะครับเป็นกัปตันทีมนะครับแล้วก็จะมี ไลอันกราเฟนแบกแต่ไม่น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะ ก็น่าจะเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็โคดี้คักโป นะครับสามคนจาก เมืองลิเวอร์พูลนะครับก็ เอาไปแบบไวๆแล้วกันนะครับหนูมั่นใจว่าเนเธอร์แลนด์ก็น่าจะตามฟอร์มนะครับน่าจะชนะ โปแลนด์ได้ไม่ยากนัก นะครับถ้าถามหนูนะ แต่ก็ ต้องบอกว่าประมาทไม่ได้เพราะว่าตราบใดที่โปแลนด์ยังมีกองหน้าที่ชื่อว่าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เนี่ย เขาสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ตลอดเวลานะฮะ ถึงแม้จะแก่แล้วแต่เก๋าและคมหนูว่าการเล่นฟุตบอลของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เนี่ยก็คือมันก็จะ เขาเรียกอะไรอาจจะไม่ได้แบบ จุดจ๊าดอะไรเงี้ยแต่บอลมาถึงเขาหนูว่าอันตรายนะครับทั้งลูกโหม่งนะครับทั้งลูกยิงหรือว่าจะเป็นการเข้าฮอตนะครับหรือว่าจะเป็นการเปิดป้อนเขาก็ทำได้ดี นะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้หนูก็มั่นใจว่าเนเธอร์แลนด์นะครับน่าจะได้3แต้ม นะครับอ่ะ กลุ่มนี้นะฮะ มี กลุ่มนี้กลุ่มดีนะครับ ย้ายไปนะครับย้ายไปคู่5 ทุ่มนะครับ สโลเวเนียกับ ยืนไกลๆก็เห็นเพราะอะไรเด่นมาก เดนมาร์กนะฮะ สโลเวเนียนะครับก็หลังจากแยกออกมานะครับก็ต้องบอกกันว่าสโลเวเนียก็เป็นทีมที่เล่นบอลมีสไตล์นะครับถึงอาจจะไม่ได้ ตัวผู้เล่นเขาก็มีตัวดังนะครับ แต่ก็ไม่เยอะ นะครับสโลเวเนีย เจอกับ เดนมาร์ก นะฮะเดนมาร์ก ของ ลาสมุสฮอยลุนนะครับคริสเตียนอีริกเซน คือต้องบอกกันว่าเมื่อยูโรครั้งก่อนถ้าใครจำได้นะครับเราจะได้เห็นว่า สั่งข้าวด้วยจาน เอาเหมือนเดิมก็ได้ คริสเตียนอีริกเซนเนี่ยก็กินข้าวเหมือนเดิมเมื่อสิอะไรอ่ะคริสเตียนอีริกเซนนะฮะเกิดอาการ เหมือนหัวใจหยุดเต้นหรือหัวใจทำงานหนักอะไรเมื่อ10 ปีแล้วนะฮะ แต่ก็กลับมาได้นะครับ ก็ยังมีความเก๋าอยู่เยอะนะครับตัวเดนมาร์กก็มีตัวดีๆหลายตัวนะครับ คู่นี้ นะฮะหนูเชื่อว่ายิงกันได้ทั้งคู่ นะครับดีไม่ดีอาจจะมีผลเสมอเป็นคู่แรกสำหรับสโลวีเนียกับเดนมาร์กนะครับแต่ตราบใดก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าจะให้ฟันธง นะครับเปอร์เซ็นต์ความเสมอเนี่ยสูงแต่ถ้าจะฟันธงเนี่ยหนูก็ยังฟันธงว่าเดนมาร์กน่าจะมีดีพอที่จะชนะสโลวีเนียนะครับ ไปได้ อ่ะ มาถึง ตีสองนะครับ คู่ที่สองนะครับก็จะเป็นเซอร์เบียนะครับพบกับ ขวัญใจมหาชนนะฮะ คนของพวกเรานั่นก็คืออังกฤษ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูคร่าวๆที่เขาจัดตัวนะครับหนูก็อังกฤษต้องบอกก่อนว่าอุ่นเครื่องก็ร้องการแล้วนะฮะ แพ้คาบ้านกับอะไรไอร์แลนด์เหรอ ล่าสุดนะฮะแพ้คาบ้านให้กับบราซิลพวกอุ่นเครื่องนี่ก็ ไม่ค่อยดี นะฮะ อ่ะ เขาวางไว้ว่า อ๋อ ผู้เซอร์เบียมีลูซานทาดิก หน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับ เอาเซอร์เบียหนูขอไม่อ่านแล้วกันนะมันมีไอ้จุดไข่ปลาข้างบนเยอะจังอ่านไม่ออกนะฮะกลัวออกสำเนียงไม่ถูกเลยโดนด่าอีก เอาเป็นว่า11ตัวจริงของทีมชาติอังกฤษนะครับประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับ จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับขวาแบ็คขวาคือไควอลเกอร์ นะครับแบ็คซ้ายคือ คีรันทิปเปียเหรอ นั่นลูกชอน่าจะยังไม่พร้อมก็เป็นทิปเปียไปก่อนนะครับ แมคเคนนี่อะไรเนี่ยแมคเคนนี่เหรอแมคเคนนี่จอห์นสโตน เป็นเซนเตอร์ ดิแคนไลท์ กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะฮะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะแล้วก็เป็นตัวบัญชาเกม3แนวรุก ขวาบุกโยซาก้าซ้ายฟิลโฟเดนนะฮะ และ ตรงกลางเล่นเป็นหน้าต่ำก็เป็นจูดเบลลิงแฮมหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคน คืออยากจะบอกว่า อังกฤษ จะต้องแสดงศักยภาพมาให้ทุกคนได้เห็นบ้างนะครับ อังกฤษกับเซอร์เบียเคยเจอกันนะครับอุ่นเครื่อง นะฮะอังกฤษชนะไป 2-1 เมื่อปี 2003 21 ปีที่แล้ว นะครับ จากตารางนะ หนูมองว่า ก็ภาษีดีกว่าแหละนะอังกฤษก็น่าจะมีภาษีดีกว่านะครับ ต้อง อย่าเจอกับเซอร์เบียอย่างเงี้ยเสมอไม่ได้อะเอาจริงๆนะหนูไม่ได้เราไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยอาจจะมีแฟนคลับประเทศเซอร์เบีย คือแต่อย่างเซอร์เบียอย่างเงี้ยเราเสมอไม่ได้เสมอเหมือนแพ้ นะครับ ในกลุ่มนี้อังกฤษก็ถือว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากมากนะครับในกลุ่ม C นะครับก็จะมีใครอ่ะมีสโลวีเนีย เดนมาร์กอังกฤษแล้วก็ เซอร์เบีย ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันไม่มี ข้อแม้อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอังกฤษต้องเข้าเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะฮะถ้าไม่อยากกระเสือกกระสนถ้าไม่อยากดิ้นรนไปเจออันดับ2หรืออันดับ3ที่ดีที่สุดเนี่ย หนูว่าอังกฤษจะต้องไม่ทำตัวเองในรอบคัดเลือกนะฮะอย่างน้อยต้องผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นการันตี เป็นที่หนึ่งของกลุ่มเพราะว่าเขาเป็นมือวางนะ อังกฤษเป็นทีมว่าที่แชมป์ ซึ่งหนูก็ยังมองว่า อยากให้ได้แชมป์แหละถามว่าอยากให้ได้ไหมอยากให้ได้ใจอยากให้ได้เพราะหนูเชียร์อังกฤษมานานหนูเชียร์อังกฤษมาก่อนลิเวอร์พูล นะครับแต่ว่า ก็มองว่าเดี๋ยวต้องรอดูอะฝรั่งเศสอะฟอร์มจะร้อนแรงแค่ไหนแต่ตอนนี้เราได้เห็นแล้วว่า แต่ละทีมอิตาลีนะฮะเริ่มต้นด้วยความเนิบๆไม่ได้ร้อนแรงอะไรมากแต่ก็3แต้ม เยอรมนีนะฮะเปิดตัวความร้อนแรงด้วยการถล่มไป5-1ถึงแม้ว่าคู่ต่อสู้จะโดนใบแดงก็ตามนั้นนะครับสเปน ถล่มโครเอเชียไปนะฮะ3-0ป่ะใช่ดิ 3-0นะฮะ ก็ทีมใหญ่หรือว่าเปิดตัวกันแรงเหลือเกินนะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่า อังกฤษนะครับคืนนี้มารอดูนะฮะ ตี 2ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะต้อง ดูสด <laughs> อาจจะต้องดูสดเนี่ยยูโรมาแล้วหนูจะต้องขึ้นไปดูในห้องดูบอลแล้วล่ะนะ ก็ วันนี้ฟันธงนะครับถ้าให้ฟันธงลงสกอร์นะครับก็มองว่า คู่หัวค่ำนะครับหัวค่ำโปแลนด์กับเนเธอร์แลนด์เนี่ย 2 ทุ่มน่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์ที่คว้าชัย นะครับสโลวีเนียกับเดนมาร์กหนูมองว่ามีโอกาสเสมอกันสูงแต่ถ้าจะมีทีมชนะหนูให้ไปทางเดนมาร์กนะครับและเซอร์เบียกับทีมชาติอังกฤษ เป็นอื่นใดไปเสียไม่ได้นอกจาก3แต้ม และ ถ้าจะให้แฟนบอลมั่นใจนะครับหนูว่าลิเวอร์พูลต้องยิง โชว์แสงยานุภาพโชว์ศักยภาพเกมรุกให้แฟนบอลทั่วโลกได้เห็นว่าเฮ้ย ไม่เสียใจที่เราเชียร์อังกฤษ นะครับวันนี้หนูว่าอังกฤษต้อง อย่างน้อยไม่ได้เกี่ยวกับการพนันนะต้องบอกก่อนไม่ได้เกี่ยวกับการพนันแต่อย่างน้อยเนี่ยต้องมี2ลูก นะครับ ก็หนูเชื่อว่ามันจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เริ่มนะฮะเป็นบททดสอบของอังกฤษชุดนี้ว่า ไอ้ที่เขาว่า กลางดีหน้าเด่นนะฮะแต่หลัง ไม่ค่อยได้เนี่ยมันจริงหรือเปล่านะก็ต้องมาพิสูจน์คืนนี้กันนะครับ ส่วนรถหวอเนี่ยเดี๋ยวจะไปส่งจูดเบลลิงแฮมอะไรอ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับช่องทางของหนูนะฮะ โก๊ะตี๋อารามบอยใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอยากให้ไปฟังเพลงยะถา นะครับเดี๋ยววันนี้จะปล่อย เขาเรียกอะไร คลิปสั้นในต่อให้ทุกคนเอาไป cover กันนะครับเอาไปเล่นกัน ฝากน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เพลงยะถาสามารถฟังได้ทั้งครอบครัวครับไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อบุตรหลานของท่าน นะครับแล้วก็หนูยังยืนยันเหมือนเดิมว่า เจตนาของหนูก็คืออยากจะนะเผยแพร่ นะครับ การสวด บทกรวดน้ำนะครับให้กับน้องๆหนูๆหรือว่า ลูกๆหลานๆนะครับที่ไปทำบุญกับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วบางพ่อแม่บางคนอาจจะท่องไม่ได้ด้วยนะครับกับเพลง ไม่ใช่กับเพลงนี่กับบทสวดนะฮะบทกรวดน้ำยะถาจริงๆแล้วก็คือ นี่แหละ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคีปเมวะสมิจตุตเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปรณโสยะถามานิโชติระโสยะถาแล้วก็สพีต่อไป นั่นแหละครับมันเป็นบทนี้แหละแต่ว่าเราแค่เอามาใส่ในทำนองให้รู้สึกว่าเฮ้ย เด็ก นะร้องได้จำติดหูร้องง่ายเวลาไปกรวดน้ำก็ร้องเพลงนี้ให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย เวลาคุณพ่อคุณแม่กรวดน้ำไม่เป็นก็ให้น้องๆหนูเนี่ยช่วยร้องเพลงนี้ นะฮะ จะได้อุทิศส่วนบุญกุศลให้กับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรนะครับก็ ย้ำอีกครั้งว่าเจตนาของหนูก็คืออยากจะ ให้น้องๆนะครับได้รู้ บทคำสวด ของการกรวดน้ำแค่นั้นเองนะครับฝากไว้ด้วยครับกับเพลงยะถา และเดี๋ยวพรุ่งนี้กันมาเจอกันทุกวันแหละนะฮะในฟุตบอลยูโรดูที่ว่า โก้เนี่ย จะแม่นหรือมั่ว เมื่อวานไอโก้ไม่ไหวนี่อาจารย์โก้อยู่นี่ตอนแรกว่าจะให้โก้แบบ ฟันธงเหมือนหมึกพอโอ้โหมันฟันธงคู่ไหนตรงข้ามต้องตรงข้ามไอโก้ นะต้องเชียร์ตรงข้ามไอโก้ตลอดไอ้นี่ฟันคู่ไหนเละคู่นั้นเลยนะไม่ไหว <laughs> โอเคนะฮะฝากไว้ด้วยครับกับเพลงยะถาขอบคุณทุกการ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะฮะ ฝากด้วยครับ หนูไม่ได้บวชนะ แก้ข่าวว่าหนูไม่ได้บวช ใน MV <laughs> ต้องกราบขอโทษนะฮะพี่ๆนักข่าวด้วยคือจริงๆแล้วพี่ๆนักข่าวต้องเช็คก่อนนะ คือหนูลงทั้งใน นั่นแหละในบ้านฟ้านะครับในต่อแล้วก็ใน YouTube ใน Instagram อะไรเงี้ย คือเราก็ ลงรูปนั้นแหละนะฮะ แต่ว่า มันมีนัยยะไงนะต้องกราบขอโทษพี่ๆด้วยนะครับที่หลายๆคนก็ไม่ได้เช็คแล้วก็ไปลงว่า หนูลา อุปสมบทแบบเงียบๆเรียบง่ายซึ่ง เล่น MV ครับ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปากัปปตินะอิทิตังปัตถิตังตุมหังไปเหอะนะ